ถึงเวลาเราจะมาชกกันในคู่ 6 ในวันนี้ฮะ และสำหรับคู่นี้ครับพิเศษครับ เราได้ปูนจิงโจ้ครับสนับสนุนรางวัลแผลแตกครับผมจำนวน 10,000 บาทนะครับผมสำหรับคนแตกและคนทำแตกครับจะรับไปเลยคนละ 5,000 บาทนะครับผมขอบคุณปูนจิงโจ้ 2 in 1 นะครับเก่งนักก่อเก่งนักก้าวโคตรคุ้มด้วยนะครับผม เอาละฮะถึงเวลาที่เราจะพบกับนักมวยทั้งคู่ เริ่มจากนักชกมุมน้ำเงิน Ladies and gentlemen, our next fight is a five-round matchup between fighters from Thailand. Introducing our first here from the blue corner. He is 22 years of age, stands 167 centimeters tall, with a record of 50 fights, 35 wins, fighting out of Buriram, Thailand. ขอเสียงปรบมือให้ยอดมีชัยเกียรติจำรูญ และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดบุรีรัมย์ยอดมีชัยเกียรติจำรูญ ส่วนนักชกมุมแดงครับอายุ 24 ปีจาก101ประเทศไทย สูง112เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 150 ไฟต์ชนะ 125 ครั้ง และเสมอ 2 This is เขาใหญ่ ส.สมหมาย And from the red corner, เขาใหญ่ ส.สมหมาย และขอเชิญกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณกฤษดาพงตือ
มาถึงคู่เอกในวันนี้นะครับชกกันในพิกัด130 ปอนด์ครับเขาใหญ่ส.สมหมายจะพบกับยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับ
สู้กันในพิกัด130 ปอนด์ครับ นี่คือข้อมูลของทั้งคู่ครับเขาใหญ่สอสมหมายนะครับนักชกวัย 24 ปีครับ สูง 172 เซนติเมตรครับจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับส่วนมุมน้ำเงินนะครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับอายุ 22 ปีครับ 167 เซนติเมตรเป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูน นี่คือ2นักชกฝีมือดีครับที่จะชกกันเป็นคู่เอกนำรายการครับ WMC Super Champ วันเสาร์ ที่ 21 ตุลาคม
สวัสดีครับของดีครับที่ต้องแนะนำให้ ได้ชิมกันเลยครับนี่ก็คือซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 นะครับ ผลิตจากเมล็ดกาแฟแท้คุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟครับง่ายสะดวกพร้อมชงครับเพียงแค่เติมน้ำร้อนแล้วก็หอมกรุ่นได้ทุกเวลานะครับมี3รสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยครับ ก็อย่าลืมกันนะครับสำหรับซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ครับหอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับ
จิบกาแฟไปด้วยดูมวยไปด้วยครับ
ฟินฟินครับคุณหนุ่ยครับ
<laughs> โอ้เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับจบจากคู่นี้คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ มวยรอบ เงินมวยรอบเงินชัยโยครับ
ก็เป็นการพบกันระหว่างโมฮัมหมัดราเมซานีกับคงเดชแฟร์เทคนะครับแต่ว่าก่อนอื่นมาดูคู่นี้กันก่อนครับชกกัน5ยกนี้ก็มีวัตถุประสงค์แล้วครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับหานักมวยเพื่อไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีกันนะครับ
ครับ
ทั้งคู่นี้ก็ถือว่าเป็นนักชกจอมเก่าด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งเขาใหญ่และก็ยอดมีชัยเกียรติจำรูน
ครับ
ถ้าเป็นระดับแหมเทียบระดับราชการก็ประมาณ 49-40 ไปแล้วครับประเภทมองตารู้ใจกันเลยครับใครจะออกอาวุธอะไรกันครับสำหรับคู่ต่อสู้
ครับ
นี่ครับท่าร่ายรำท่าไหว้ครูของเขาใหญ่สอสมหมายนะครับ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นการผ่อนคลายครับ
ร้อยเอ็ดเจอบุรีรัมย์ครับ ก็ถือว่าเป็น2จังหวัดที่มีมวยดังๆเยอะมากครับ เมืองมวยทั้ง2จังหวัดแหละครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่ มีมวยดังเยอะมาก
ครับ ร้อยเอ็ดนี่ก็ต้องนึกถึงพี่จ่อยนะครับ
ๆครับ
แซมสันนะครับแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์โอ้ถ้าบุรีรัมย์นี่ถ้าผมนึกถึงนะคุณดูนะ
ครับผม
ก็ต้องเป็นขุนเข่าน้ำดำนะครับเชอรี่สอวานิช
โอ้โห
ระดับเก๋าแบบนั้นเลยนี่ก็เคยเป็นอดีตแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
รุ่น 130 ปอนด์
เยอะมากครับ มีมวยดังทุกยุคทุกสมัยครับทั้งสองจังหวัด ติดตามครับ ชกกัน5ยกนะครับคู่เอกของแต่ละสัปดาห์ครับ มาดูว่า ใครจะฟอร์มดี มากกว่ากันครับเพื่อที่จะ มีโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักมวยใฝ่ฝันนะคุณหนุ่ยนะครับได้คาดเข็มขัดของเวทีมาตรฐานของประเทศไทยนะครับอย่างสนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีแชมป์มาแล้วหลายเส้นนะครับก็ ยังคงจะมีโครงการจัดกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ เริ่มยกแรกเลยครับเขาใหญ่กับยอดมีชัยครับ
สิบเอกกฤษดาพลตื้อครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่ก็เป็นอดีตนักมวยดังเหมือนกันครับแสนเก่งกีฬาสปอร์ต ตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นทหารรวมไปถึงกรรมการครับสนามมวยเวทีลุมพินี ขยับเดินเข้าหาครับยกแรกครับยอดมีชัยโอ้โหเนื้อตัวหนาปึ๊กเลยนะครับ เช่นเดียวกัน
ฟิตซ้อมมาดีเลยครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ สไตล์เนี่ยคล้ายๆกันนะครับสำหรับนักชกทั้งคู่ครับทั้งเขาใหญ่และก็ยอดมีชัย จะว่าไปแล้วนี่ก็ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยครับ ก็วัดกันตรงพละกำลังสภาพร่างกายครับเพราะว่าต่อยกัน5ยกเนี่ยแม่ ใครจะฟิต มากกว่าครับ อ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนซ้อมไม่ได้เลยครับ ทักทายโดยแข้งครับสำหรับยอดมีชัย
โอ้โหวันนี้ทีมงานเกียรติจำรูญนี่มากันเต็มมุมเลยนะครับเตะแต่ละทีนี่เสียงดังเฮเฮเฮครับ ไม่รู้ว่าเขาใหญ่นี่จะตกใจหรือเปล่า อย่างดูชั้นดูเชิงกันนะครับในยกแรกครับ สาดแข้งซ้ายไปครับยอดมีชัย
แข้งขวาโต้ขึ้นมาติดบังครับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับอย่างที่บอกครับคู่นี้นี่สไตล์คล้ายๆกันครับมวยฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดี นะครับ ก็คงจะเป็นเกมที่ ชิงไหวชิงพริบแล้วครับชิงเหลี่ยมครับสำหรับคู่นี้ อาวุธใครจะแม่นกว่าคมกว่าก็เราติดตามครับ เป็น
จะได้เห็นถึงศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับลูกแก้ลูกกันรวมถึง อาวุธต่างๆนะครับหมัดเท้าเข่าศอกกับฮุกซ้ายครับยังไม่ถึงครับเขาใหญ่ ขยับเข้าไปโอ้โหยิงหมัดขวาเลยครับยอดมีชัยครับชวนทะเลาะแล้วครับ
แม่ดูแล้ว น่าจะเป็นเกมที่ สนุกตื่นเต้นครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยถือว่าคมมาเลยนะครับออกมาแต่ละหมัดออกมาแต่ละแข้งครับของทั้งคู่ ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนครับคู่นี้
ก็น่าจะเป็นการวัดเหลี่ยมเฉือนคมกันเลยครับ ฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าโอ้โหระดับ ต่อยกับมวยแถวหน้าของประเทศไทยมาเยอะเลยครับทั้งเขาใหญ่และก็ยอดมีชัยเอาละครับหัวแข้งขวาไปครับเขาใหญ่ โอ้โหตามเตะแต่ว่าโดนยันล้มลงไปครับแม่ยิ้มแป้นครับ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอยู่ตลอดครับยอดมีชัยวันนี้กองเชียร์มาเยอะ แต่ยังค่อยๆเดินเบียดไปครับยอดมีชัยครับไต่ขวาไปเบาๆ
ช่วงปลายยกที่1ครับ ยังใจเย็นกันอยู่แล้วครับ ดูคู่นี้ต้องใจเย็นนะฮะแฟนมวยครับ เป็นเกมคลาสสิกครับ หมดยกที่1
ที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับกับคู่เอกในวันนี้ครับเขาใหญ่กับยอดมีชัยครับ อย่างที่เรียนไปนะครับระหว่างที่ชมมวยนี่จิบกาแฟไปด้วยครับสำหรับซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 นะครับ ผลิตจากเมล็ดกาแฟแท้คุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟแท้ครับมี3รสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยนะครับ ซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใคร ดีครับทีมงานก็กำชับแล้วครับสำหรับเขาใหญ่ครับในเกมการชกของยกต่อไปครับ ในขณะที่ยอดมีชัยนี่พี่เลี้ยงทั้งนักมวยนี่อารมณ์ดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ก็ยังสบายๆเลยครับ เครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูชั้นดูเชิงกันพอประมาณครับ ยกที่1มาดูยก2ครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่ออกอาวุธมากขึ้นครับสำหรับยกนี้ เดี๋ยวลุ้นกันครับ คู่เอกนำรายการ เขาใหญ่สอสมหมายจากร้อยเอ็ดครับ จากค่ายมวยสอสมหมายครับ ส่วนยอดมีชัยเกียรติจำรูนจากบุรีรัมย์ครับค่ายมวยเกียรติจำรูน
ชมกันต่อครับยก2นะครับอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกเสาร์นะครับ 17:30 น.ครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ศึก LWC Super Champ ครับ เปิดตัวยก2ครับปล่อยตัวยก2โอ้โหเกี่ยวแล้วก็สาดซ้ายไปนะครับยอดมีชัย เริ่มจะมาแบบหนักๆแรงๆแล้วครับอาวุธ ซ้ายกับขวาครับชิงจังหวะกันเลยครับไกลออกก่อนถึงก่อนครับมวยซ้ายกับมวยขวา
ขยับเดินครับแม่เปลี่ยนมาเป็นกาดซ้ายครับยอดมีชัยแม่เสียหลักล้มลงไปไม่โดนอะไรครับล้มเองครับ จิ้มหมัดซ้าย ดูครับว่าแข้งใครจะแม่นกว่าครับ ชิงจังหวะแรกแข้งแล้วครับแบบนี้ครับ จิ้มหมัดจิ้มหมัดแล้วก็แม่ยังไม่ตามด้วยแข้งครับยอดมีชัยซ้ายเอาแล้วครับมาแล้วครับซ้ายยาวๆสาดไปนำไปก่อนครับ อ้าวเขาใหญ่ว่ายังไง เขาใหญ่ยังแม่ยังหาจังหวะออกแข้งติดบังครับ
เป็นฝ่ายยอดมีชัยนะครับที่เดินเบียดเข้าหาครับพยายามเดินทำเกมครับแข้งซ้ายสาดเข้าไป แหมยังยึกยักยึกยักครับยังไม่ออกครับแหมมาแล้วครับแข้งขวาของเขาใหญ่ เอาคืนทันทีครับคนละทีสองทีครับ
ขยับเดินต่อครับยอดมีชัยครับ แม่เครื่องก็ถือว่าเริ่มติดครับเริ่มร้อนขึ้นมาครับพยายามจะเข้าไปแม่จังหวะนี้เหมือนยังยั้งไว้อยู่ครับไล่แขนครับไล่แขนกดแขนเอาไว้ตีหน้าขาไป2ทีครับ
แม่กระใจเย็นๆครับทางด้านของเขาใหญ่ครับไม่ทราบว่าจิบกาแฟ3 in 1มาก่อนชกหรือเปล่าครับ อารมณ์ดีครับยังไม่มีเดือดดาลแต่อย่างใด
แข้งขวาของยอดมีชัยนี่ครับมีกาดซ้ายทีขวาทีครับสลับกันครับ ได้ทั้งหมดแล้วครับสองแข้งสองกาดครับอาสับขาไปหนึ่งที ขาวใหญ่เองยังนานๆจะโต้มาสักครั้งหนึ่งครับ ขยับเดินต่อครับยอดมีชัยยังไงฮะขวาสาดไปเอาถีบหน้าครับโอ้ไม่โดนครับ แหมเหมือนจะถีบคืนจะถีบคืนครับแหมชักยั่วเหมือนกันครับมาถีบหน้าผมได้ยังไง
ดูแล้วยอดมีชัยเริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นเลยครับ เดินเบียดติดไปเรื่อยๆครับแข้งซ้ายของเขาใหญ่ก็เริ่มออกถี่ขึ้น
งางครับงางจะต่อยครับ แหมงางนานไม่ได้นะครับมือแต่เงื้อไม่ได้นะครับ เอาละครับสับขาครับสับขาครับ แหมเริ่มเห็นช่องครับยอดมีชัย สับอีกทีหนึ่งครับแหมยกนี้ดีกันรับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับเขาใหญ่ นะต้องโต้ด้วยนะครับเปิดโอกาสให้คู่ชกทำฝ่ายเดียวนี่แหมเสียคะแนนนะครับเสียกำลังด้วยครับ
แม่โดนเยอะมันจะเหมือนยางรถครับค่อยๆซึมค่อยๆรั่วครับอ้าวโดนเตะกวาดล้มลงไปครับรีบลุกขึ้นมา แม่หน้าตาแกเฉยจริงๆครับยอดมีชัยครับ ช่วงท้ายปลายยก2ครับ แม่น่าจะเตรียมการสำหรับยกหน้านะครับสำหรับเขาใหญ่ครับ ตอนนี้ปล่อยให้น้องเตะไปก่อนครับหมดยกที่2กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับผ่านไปแล้ว2ยกนะครับคู่เอกวันนี้เขาใหญ่สอสมหมายกับยอดมีชัยเกียรติจำรูญนะครับอย่าลืมนะครับ ของอร่อยที่ต้องหาลองกันเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์กาแฟ3 in 1ครับผลิตจากเมล็ดกาแฟแท้คุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟแท้ครับง่ายสะดวกพร้อมชงครับเทน้ำร้อนแล้วก็ชงทานได้เลยครับอย่าลืมครับซุปเปอร์กาแฟ3 in 1หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใคร3รสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็สูตรน้ำตาลน้อย ดูภาพช้ากันเลยครับ แหมแข้งขวาไปเลยครับทางด้านของยอดมีชัยสายตรงสวยครับแล้วก็เตะเจาะล่าง
ยกที่2นี่ถือว่าเป็นยกที่เริ่มบอกอาวุธกันมากขึ้นนะครับ จังหวะนี้โดนกวาดล้มลงไปครับ นี่ฮะแหมยืนขาเดียวครับมันก็ล้มง่ายหน่อยแล้วครับ ยกที่3ครับ เชื่อว่ายกนี้ของจริงแล้วครับ ของจริงของหนักของแรงครับในเรื่องของอาวุธมวยนะครับ น่าจะประเคนใส่กันมากขึ้นครับยกนี้
เอาละครับระฆังยก3ดังขึ้นแล้ว น่าจะเริ่มออกรสออกชาติแล้วละครับ จากต้มจืดน่าจะเปลี่ยนเป็นต้มยำกุ้งแล้วครับยกนี้ขยับเดินเร็วนะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับวางแข้งซ้าย แม่ยังไงครับเขาใหญ่ครับรอให้น้องออกก่อนหรือยังไงครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะขยันกว่าครับยอดมีชัย นะออกได้ต้องออกแล้วครับ แม่ไปมัวยึกยึกยักยักมัวรอเวลาไม่ดีครับ ยอดมีชัยขยับต่อยหมัดมาครับเขาใหญ่ ยอดมีชัยต่อยคืน แล้วครับวงใน กดแขนกดแขนแม่แต่งตัวนานไปหน่อยครับกรรมการแยก ดูว่าจะปล่อยของเมื่อไหร่ครับเขาใหญ่โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้แกรับเยอะแกรับเยอะเกินไปโอ้ขาครับ
อ้า ว อาการออกครับ โอ้โหน่าจะเรียบร้อยครับลุกขึ้นมานี่ก็ ดูแล้ว รอดยากครับเวลาเหลือเยอะครับ
โอ้โหขาครับ ขามีปัญหาครับขาซ้ายแบบนี้ก็โอกาสทองฝังเพชรของยอดมีชัยครับมาแล้วครับพายุมาแล้วครับปล่อยหมัดเตะขาคืนยอดมีชัยสับอีกทีหนึ่งครับโอ้ขาซ้ายขาซ้าย ขาซ้ายเอาขาขวาอีกทีหนึ่งครับทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วครับตอนนี้โอ้โหหวดก้านคอไหวไม่ไหวครับพยายามจะกัดฟันบวกหมัดโต้ครับโดนขาอีกแล้วครับ
โอ้ยไปแล้วครับ
ไม่ไหวครับแบบนี้ครับ โอ้สุดจะทนครับ มันเจ็บจี๊ดเลยครับ
ใครไม่โดนไม่รู้นะครับก็เรียบร้อยไปครับนี่ครับแหมก็ไปแสดงสปิริตครับไปดูการของพี่ครับเขาใหญ่สอสมหมายครับ โอ้วันนี้มาแบบเงียบๆครับแต่ว่าฟาดเรียบเลยครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับ เตะขาครับทำเอาเขาใหญ่สอสมหมายนี่ไปไม่เป็นครับแล้วก็แพ้ไปในยกที่3ก็ดูแล้วยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูน ไปดูภาพช้าครับ โอ้โหเตะเข้าไปครับนี่ครับถึงว่าเฉยครับนี่กัดฟันก่อนๆนะครับพยายามจะสวนคืนครับเก็บอาการครับเขาใหญ่ มาดูลูกนี้ครับโอ้โหเตะไปเต็มบานพับเลยครับ โอ้โหเหมือนจะลุกไม่ไหวเลยนะครับเตะเข้าไปนะครับบานพับครับบริเวณต้นขาบริเวณโคนขาครับ
นี่ครับนี่ดอกสุดท้ายครับ อวสานจงนี้ครับจบที่ยก3ครับ โอ้ยางแตกครับ คงจะเดินไม่ได้หลายวันนะครับแบบนี้ฮะนี่ครับปักเขาให้ครับโอ้โห แม่ก็โดนนวดมาตั้งแต่ยกต้นๆแล้วนะครับ
พร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And in fight number 6 here this evening, ladies and gentlemen, we have our winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner, Thailand ยอดมีชัยเกียรติจำรูนและชกจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมครับมวยไทย 5 ยกของเราครับ แต่ว่าผ่านไปแค่